Uh, good afternoon, student again. Good afternoon on Tuesday นะครับ สวัสดีนักเรียนรอบหนึ่งนะครับในวันอังวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบแปด นะครับ ในช่วงคาบที่ หก นะครับ เรามาเรียนรู้กับคุณครูคิวครั้งหนึ่งนะครับตามที่ตกลงกันไว้นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นแบบฝึกนะครับที่เราจะมาร่วมทำกันนะครับ We will do the exercise together on Tuesdays in this afternoon นะครับ วันนี้ก็นะครับก่อนอื่นนักเรียนมาถึงแล้วนะครับนักเรียนก็เข้ามาเลยนะครับอ่านะครับหัวข้อของมันคือแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด The English Alphabet and Vowel Exercise นะครับคราวก่อนที่คุณครูได้รีวิวเกี่ยวกับการใช้ The English Alphabet และก็ Vowels นะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาร่วมทำแบบฝึกนะครับ ที่คุณครูได้แปะไว้ในยุดใน PowerPoint นะครับก็หนึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับคาบที่สองสำหรับวันที่สองนะครับคาบที่หกประจำวันอังคารที่ สิบแปด นะครับ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ The English Alphabet and Vowel ได้ด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมทำนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนสามารถใฝ่รู้ซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นในการทำงานนะครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนถ้านักเรียนเข้ามาแล้วนักเรียนเปิดหนังสือไปยังหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองเลยนะครับอ่าหน้าที่สองเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งเขาบอกว่า look at the letters in in the left box and circle the letter in the right box that is the same นะครับ ตามที่เราได้แปลไปเมื่อกี้นะครับภาษาอังกฤษเขาบอกว่า วงกลมตัวอักษรที่เหมือนกับตัวอักษรที่กำหนดให้นะครับ ดังนั้นนักเรียนเปิดไปหน้าที่สองเลยนะครับ ตัว A นะครับ หน้าที่ สอง A นะครับ นี่เลยนักเรียนเปิดไปเลยนะครับ หน้าที่ สอง A นะครับเขาอ่าหน้าที่ สอง A เลยนะครับนักเรียนเปิดไปหน้าที่สองเลยนะครับ หน้านี้นะครับที่คุณครูได้เปิดไว้ให้นะครับตัวดังตัวอย่างนะครับ หน้าที่สองนะครับเขาบอกว่าวงกลมตัวอักษรที่เหมือนกับตัวอักษรที่กำหนดให้นะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ดังนั้นตัวแรกเขาบอกตัวแรก A ตัวที่สอง B ตัวที่สาม G ตัวที่สี่ D ตัวที่ห้า P ตัวที่หก H ตัวที่เจ็ด J ตัวที่แปด N ตัวที่เก้า Q ตัวที่สิบ Y นะครับ The first one A the, the second B the third G the fourth D the fifth P The six H, the seven G, the the eight N, the nine Q, the ten Y นะครับนักเรียนดูทางซ้ายมือนะครับ ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กตัวใดนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับ ตัวอักษรทางซ้ายมือนะครับนักเรียนก็วงกลม ยกตัวอย่างเช่น A ทางซ้ายมือสุดนะครับนักเรียนก็ดูนะครับทางขวามือเป็น กรอบสีชมพูนะครับนักเรียนดูว่า A นะครับมันเหมือนกับตัวไหนนักเรียนก็วงตัวนั้นเลยนะครับ ก็วงได้เลยนะครับ A นะครับ A ตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวไหนนักเรียนก็วงได้เลยนะครับ ต่อไป B ตัวไหนเหมือนกับ B นักเรียนก็วงได้เลยนะครับข้อสังเกตนิดหนึ่งระหว่าง B กับ ระหว่าง D กับ B นะครับนักเรียนหลายคนจะจำสับสนนิดหนึ่งนะครับ ระหว่าง B กับ D ดังนั้นขอบอกไว้ก่อนว่าตัว D หัว จะหันไปทางซ้ายนะครับ ตัว B หัวหันไปทางขวานะครับ D dog B boy D หัวหันไปทางซ้าย B หัวหันไปทางขวานะครับนักเรียนอย่าจำสับสนแล้วกันนะครับ ทางนั้นนักเรียนทำเลยนะครับ ให้เวลา สาม นาทีนะครับ ลงมือเลยนะครับนักเรียนวงเลยนะครับ นักเรียนดูตัวทางซ้ายสุดเป็นตัว เป็นตัวประกอบนะครับ ว่าตัวทางขวามือนะครับ ตัวใดที่เหมือนกับทางซ้าย นักเรียนก็วงได้เลยนะครับ ตัว A B G D P H J N Q Y นะครับ นักเรียนสามารถวงได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น แบบฝึกที่เราร่วมกันทำนะครับนักเรียนเราทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ภาษาอังกฤษเกิดจากที่เราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ และจำนะครับ ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะครับ A B G D P H J N Q Y นะครับนักเรียนใครที่เสร็จแล้วนักเรียนไปที่แบบฝึกที่สองเลยนะครับ แบบฝึกที่สองจะอยู่ในหน้าที่สามนะครับ นะครับนี่คือจะตัวอย่างนะครับตัว จะตัวอย่างเลยนะครับตัว A นักเรียนดูนะครับตัว A อ่าตัว A นะครับ เหมือนกับตัวใดนักเรียนก็วงได้เลย ตัว B เหมือนกับวงตัวใดนักเรียนก็วงเลยยกตัวอย่างเช่นของครูครูเห็นว่าตัว G ตัวนี้นะครับ เหมือนกับตัวใดตัวนี้ครูก็จะวงตัวนี้นะครับ ตัว D D ครูเห็นว่าเอ๊ D ครูคิวบอกว่า D หัวหัวหันไปทางซ้าย คุณครูจะวงตัว D ตัวนี้ นะครับนักเรียนก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ After you finish and we going to next step on แบบฝึกหัด exercise two match the capital letters with the small letters write them in the box below นะครับ ก็คือตามคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ จับคู่ จับคู่กันเสร็จแล้วนะครับ จับคู่กันทางไหนดูนะครับ จากจับคู่ตัวอักษร the, cap the capital letters คือตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ กับตัวอักษรที่เป็นลักษณะคือ small letters ตัวตัวพิมพ์เล็กนะครับ จับคู่กันเสร็จแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น yellow yellow bag ตัวนี้นะครับค้างคาวสีเหลืองตัวนี้นะครับ จะเป็น upper alphabet นะครับ green bag ตัวนี้ก็จะเป็น lower alphabet นะครับนักเรียนก็ต้องเอา yellow bag กับ green bag เนี่ยจับคู่กัน ยกตัวอย่างตัวแรก A นะครับ ตัว A พิมพ์ใหญ่ครูจะต้องหาตัว M A พิมพ์เล็กนะครับ จาก green bag ตัวนี้นะครับ A พิมพ์เล็กก็อยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้นะครับ คุณครูก็เลยต้องเอา A กับ A มาใส่ลงไปนะครับ ต่อไป C เราเรียงตามลำดับนะครับ A B อ่าโทษที A C G O Q D B P E นะครับ ตัวที่ สอง หลังจาก A เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตัว C ต่อ C นะครับ เราก็จะเป็น C C อะไรเอ่ย C ตัวพิมพ์เล็กอยู่ไหนเอ่ยนะครับ C พิมพ์เล็ก C พิมพ์เล็ก เออ อยู่ตรงหัวพอดีนะครับ ก็ต้องเขียน C ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนเขียนลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เอา C พิมพ์เล็ก C พิมพ์เล็กก็อยู่ตรงนี้เขียนลงไปนะครับ ต่อไปตัว G ตัว G เทียบเสียงในพยัญชนะไทยเราก็คือตัวกอไก่นะครับ G ตัว G หลังจาก A C เสร็จแล้วต้อง G ต่อนะครับ G ใส่ตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ G เขียนให้สวยๆนะครับตัว G แล้วเรามาเทียบกับพยัญชนะที่เป็น lower alphabet นะครับ ตัวอักษรที่เป็นลักษณะตัวพิมพ์เล็กนะครับ อยู่ตรงไหนตัว G อันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัว G นี่ไม่ก็ไม่ใช่ ตัวที่ใช่คือตัว G ตัวนี้นะครับ ตัว G นี่คือตัว G นะครับ เราก็เขียนลงไปเลยนะครับ ตัว G อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็เริ่มมาจนถึงนะครับ ตัวอักษรนักเรียนดูนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่มีทั้งหมดกี่ตัว one two three four five six seven eight nine. There are nine capital letters with a small letter. There are nine small letters too. We match the capital letter with the small letters all together and then write down name in the blanks below นะครับ ตามที่เขาบอกว่าจับคู่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เข้ากับตัวอักษรพิมพ์เล็ก แล้วเขียนลงในช่องข้างล่างนะครับ ดังนั้น yellow bags กับ green bag ต้องคู่กันนะครับ ไม่ใช่ A ไปจับคู่กับ C ไม่ถูกนะครับ เขาบอกว่า match match คือจับคู่กันนะครับ หลังจากเรียนทำเสร็จแล้วก็หลังจากเรียนทำเสร็จแล้วก็ข้ามไปแบบฝึกต่อไปเลยนะครับ The next one.
อ่านะครับแต่ว่าแบบ exercise three look at look at the capital letters on the left side left side คือทางซ้ายมือนะครับ and underline their small letters on the right side คำสั่งคำนี้เขาบอกว่าไงครับดูนะครับแบบฝึกที่สามแบบฝึกที่สามจะอยู่ในหน้าที่สี่นะครับแบบฝึกที่สามจะอยู่ในหน้าที่สี่ดังนั้น นักเรียนคนไหนที่ฟังครูพูดภาษาอังกฤษเราจะเรียนเร็วๆไปนิดหนึ่งเรียนดูคำแปลนะครับเขาบอกว่าขีดเส้นใต้นะครับขีดเส้นใต้ตัวอักษรสอนพิมพ์เล็กของตัวอักษรขีดเส้นขีดเส้นใต้ตัวอักษรพิมพ์เล็กของตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทางซ้ายมือนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ดูนะครับดูว่าตัวอักษรทางตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ นักเรียนจะต้องไล่ขีดเส้นใต้ตัวอักษรทางขวามือที่เป็น lower alphabet หรือตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับ ทุกตัวเลยนะครับยกตัวอย่าง M M นะครับเทียบกับเสียงพยัญชนะไทยก็จะเป็นตัวมอมานะครับ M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  นะครับ M M moon M M mouse อย่างนี้นะครับ ตัว M แล้วก็ขีดเราก็ขีดเส้นใต้ตัว M พิมพ์เล็กนะครับ ต่อไปตัวที่สอง room ตัวอักษรตัว M จะอยู่ตรงหลังสุดนะครับ ต่อไป man ตัวนี้นะครับ lemon มันมันก็อยู่ตรงนี้ magnet มามาอยู่ตรงนี้นะครับ meat monkey monkey ตัว M ตัวนี้นะครับ magazine นะครับ ต่อไปตัว R R เทียบเสียงพยัญชนะไทยก็จะเป็น r r เสียงกระโดดลิ้นนิดนึงนะครับ r under เนี่ยตัวตัว R ตัวนี้นะครับ ruler เนี่ยตัวตัว R ตัวนี้นักเรียนก็ขีดเส้นใต้นะครับ ขีดเส้นใต้ทุกตัวเลยนะครับ ดูทางซ้ายมือนะครับ ตัวทางซ้ายมือก็จะเป็น capital letters นะครับ ทางขวามือก็จะเป็น small letters ดังนั้นนักเรียนก็ดูนะครับ small letters กับ capital letters ต้อง match กันนะครับ ต้องคู่กัน นักเรียนก็ไล่ขีดทุกตัวเลยนะครับ ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว N N N นะครับนอหนู N N new N N nine N N uncle lion N N line ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีโดยกันทั้งหมดอ่านะครับ ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ M R U N ตัวต่อไปก็ B E K T Y ตัวต่อไปอ่านะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแบบฝึกที่สามนะครับที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่า look at the capital letters on the left side and underline their small letters on the right side นะครับ นักเรียนก็จับคู่กันให้ถูกแล้วกันนะครับ M ก็ต้องเหม่อนะครับ ไม่ใช่ M ไปจับคู่กับตัว N พิมพ์เล็กไม่ถูกนะครับ นักเรียนดูทางซ้ายนะครับ ตัวพิมพ์ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ต้องคู่กับพิมพ์เล็กแค่นั้นเองนะครับ M นี่ไงนะครับ ตามนี้แค่นี้เองนะครับ นะครับ ต่อไปหลังจากทำ exercise three เรียบร้อยเราจะ be going to the next one exercise four fill the missing words letters fill the missing letter เขาบอกว่าให้เติมคำที่ missing word missing letter ก็คือคำที่หายไปนะครับนักเรียนจะต้องดูว่าคำอะไรเอ่ยที่หายไปนะครับ ก็จะเป็น fill the missing in missing letter ก็คือเติมตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้องตามลำดับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ the English alphabet อยู่ในหัวนะครับ อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่าคำในภาษาอังกฤษนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวคำใดที่เป็นสระนักเรียนต้องตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วมันคำนั้นก็จะหายไป ดังนั้นเราก็ต้องเรียงใหม่ ยกตัวอย่างเช่น D G ก่อนที่จะไปถึง F อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ G อะไรไม่รู้นะครับนักเรียนต้องรู้เองนะครับ G อะไรไม่รู้หายไปหนึ่งคำก่อนที่จะไปถึง F J K แล้วก็อะไรที่หายไป ก่อนที่จะไปถึง G G H อะไรที่หายไปก่อนที่จะไปถึง M M เสร็จ N ก่อนอะไรที่หายไปก่อนที่จะไปหายไปสองตัวเลยนะครับ N จุด blah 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 S นะครับสองคำเลยนะครับ T V V ก่อนที่จะไปถึง X ตัวอะไรหายไปนะครับ ดังนั้นเรียงลำดับตัวนี้หายไปนะครับให้ถูกต้องตามลำดับแค่นั้นเองนะครับ นี่คือแบบฝึกแบบฝึกที่แบบฝึกที่ four fill the missing letters นะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายคืออะไรนะครับต้องดูแบบฝึกที่ห้านะครับ แบบฝึกที่ห้าจะอยู่ในหน้า ทุกแบบฝึกจะอยู่ต่อๆกันนะครับ ครูไม่ได้ข้ามไปไหนเลยนะครับ แบบฝึกที่ห้าจะอยู่ในหน้าที่ seven uh, the the exercise fifth they are on uh, on page seven นะครับ on English Express นะครับ อยู่ในหนังสือ Express เล่มนี้นะครับ ในหน้าที่ในหน้าที่ เจ็ด นะครับ เขาบอกว่า circle the words beginning with the letters that come first in A B C order อีกรอบหนึ่งนะครับ circle the words beginning with the letters that come first in A B C order นะครับ ให้นักเรียนดูตัวอักษรคำแรกนะครับเขาบอกว่าวงกลมคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่มาก่อนนะครับ ดังนั้น ดังนั้น C A T กับ T O P ตัวอักษรตัวแรกตัวไหนมาก่อนนะครับ C มาก่อนแน่นอนเพราะอะไรครับ ตัว T มันอยู่ท้ายๆนะครับ ดังนั้นเราดูเฉพาะตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวตัว the beginning with the letters นะครับ ตัวอักษรตัวแรกนะครับมาก่อนแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็ตามลำดับนะครับ T E T ตัว T กับตัว F อันไหนมาก่อนนะครับนะต่อไปตัว R กับตัว M อันไหนมาก่อนนักเรียนก็วงเลยนะครับ ตัว F กับตัว G อันไหนมาก่อนนักเรียนก็วงนะครับ ตัว D กับตัว C ตัวไหนมาก่อนนักเรียนก็วงนะครับ และตัว B กับตัว T ตัวไหนมาก่อน come first then you circle the word beginning with the letters that come first in the A B C order นะครับสำหรับสำหรับนะครับต่อไป the next the next class the next uh, period we going to uh, learn about can can't อ่านะครับ can can เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการใช้ can กับ can't นะครับ can กับ can't ฉันสามารถ ฉันไม่สามารถ แล้วพร้อมกับถาม Can you write? เธอทำเธอสามารถทำอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้ได้ไหมนะครับนี่ก็จะเป็นคำถาม ดังนั้นครับต่อไปเราเจอกันในเรื่องของ can can นะครับสำหรับในวันนี้ก็สรุปคร่าวๆนะครับ ในการทำแบบฝึกนั้นแบบฝึกมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ ตอนแรกจะเริ่มต้นที่หน้าที่อ่าหน้าที่ หน้าที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าที่หน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองไปเรื่อยๆ ตามที่คุณครูได้บอกนะครับ ตามคำสั่งนี้นะครับสำหรับ uh, for this for today, thank you for your attention to me the, to me my lesson in English alphabet and vowel. Thank you so much that attend my lesson. See you next time. Bye bye. สวัสดีครับ.